นี่หน่อย
ครับศักดิ์เล็กคุณชั่วโมงลงตุ้มครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ เกือบกับเดือนครับก็ต่อยเสร็จก็ซ้อมเสร็จต่อยเสร็จก็ซ้อมเลยครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ อืมก็ซ้อมอยู่ที่
เกียรติตรงฤทธิ์ครับ
ที่เดิม
ครับผม
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั้ง
ก็หลายคนก็พวกไอ้ เปิดเองพวกอะไรพี่ๆน้องๆในค่ายเพื่อนๆครับผม
เพื่อ อ่าในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
หกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเก้าล้าน
เก้าล้าน
เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียว
วันนั้นต่อยกันที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะ
อ๋อเคยชนะเขามาด้วยชนะกันแบบไหนขาดเลยแล้ววิเบียด
เบียดเบียดครับ
อ๋อวิเบียดการชนะเขามาวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกวันนี้ก็ต่อยร้อยยี่สิบห้าเลยใช่ไหมอันนี้เรามาแทน
ครับผม ครับผม
รู้ตัวกี่วัน
อาทิตย์นึงได้ครับ
อาทิตย์หนึ่งได้เรามีรายการอยู่ไหม
ก็มีอาการที่สิบสี่ครับแต่ก็ซ้อมรอยอาการตลอดครับ
อ๋อสิบสี่ อ่าเรารอคือซ้อมอยู่แล้วแต่พอดีเขาโทรไป
ก็อยู่ค่ายซ้อมอยู่แล้ว ครับผม
แล้วก็ก็เลยมาที่เลยก็พร้อมมาเจอเขา
ครับ ครับ
คิดว่าวันนี้มาย้ำชัยนะเขาได้ไหม
ก็ได้ครับ
<laughs> ไม่ไม่ประมาทนะ
ไม่ประมาทครับ
อืมที่เราแล้วล่าสุดเราต่อยใครมา
ก็เสียใจครับ
เป็นมั้ง
ชนะ
ชนะเหมือนกันที่
ครับช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกประมาณ
อืมวันนี้ร้อยยี่สิบห้าแค่นั้นเองเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ครับ ลดปอนจุดห้า
ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้
ครับผม ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรง
วันนี้ก็พร้อมมาย้ำชัยนะเขาไฟนี้คุมมากี่กิโล
ครับผม ก็สี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ร้อยกว่าครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ศักดิ์เล็กลูกกระโปรงต้มก็ เอฟ ซี เกียรตินวิทย์ก็เป็นกำลังใจครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าถึงจะมาแทนแต่มีรายการอยู่วันสิบสี่เต็มที่แน่นอนอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ครับ